เอาละครับ ขณะนี้เรากำลังเดินทางนะครับ เพื่อไปมอบของรางวัลให้แก่อาจารย์พรรณธิภาใช่ไหมครับติน แจ๊คครับเราจะไปไหนกันครับวันนี้
ตามอีกแล้วไปเส้นไหว้จาก
ด้วยอะไรครับ
ด้วยการเจลาติน
ขอเมลขอขอเจลาตินให้ตากล้องด้วยครับ
เออเริ่มซื้อหม้อให้
วันนี้วันนี้พี่มินเราเอาอะไรมาฝากครับพี่มิน
จากชีวิตก็จังปิดไป
อืม ตอนนี้ก็มีพี่พี่ยูนะครับ พี่นัน พี่บอย พี่เอิร์ธพี่ซิน มีหลอดแจ็ค มาแล้วมีพี่กัสด้วยวันนี้วันเกิดพี่กัสแน่
Happy birthday
Day to you Happy birthday ดีใจหน่อยสิ
ไม่ดีใจ วันนี้ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่
เพลงนี้เพอของอาร์ต
เป้าอะไรเท่าไหร่
ของอาร์ตเจดา
งานนี้ตั้งเป้าเท่าไหร่
กำลังเดินทางไปกันนะครับ
เสียงมันเพอที่เราออกแค่นี้
ใกล้ถึงห้องแนะแนวแล้ว ในขณะนั้นข้างหน้าก็เจอสามสาวดาวดำ
สามสาวที่ไหนวะ หนึ่งหนุ่มเว้ย
สองสาวสองสาวดาวดำกันหนึ่งหนุ่ม สวัสดีครับสวัสดีครับมาทำอะไรครับวันนี้ มีพี่เน็ตด้วยพี่การพี่โบ มีพี่โบด้วย
ปะปะปะ
ขณะนี้นะครับเรากำลังเดินทางมาถึงหน้าห้องอาจารย์พรรณธิภาแล้วที่ห้องแนะแนวนะครับ ขณะนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปเพื่อเข้าไปเซ่นไหว้ ขณะนี้เราก็ได้เปิดประตูเป็นที่เรียบร้อยจ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาที่นะครับกลับแล้วครับสวัสดีครับ
เอาละครับเรามาพูดคุยกัน
ยัดเดี๋ยวเอาตังค์มาให้โอ้โหครูต้องเอาไปถมที่เลย แล้ววันนั้นโทรไปกี่โมง
อาจารย์ใช้ได้เลย แปะออกมาเนี่ยเขาทำยาวกว่า
ทำกันแล้ว
อืมต้องทำใหม่
เปิดหน้าแรกสิว่าที่มึง
กล้วยอร่อยไหมครับอาจารย์
จะเตะคนน่ะได้ปะ
เดิน
แกะเลย
ผมล็อกให้
แกะแล้ว
ทำไมชื่นชมลูกพี่คุณคนเก่ง นี่
ใครได้แล้วเดี๋ยวมาลงชื่อด้วยเดี๋ยวเอา
เนี่ย
ขณะนี้ห้องนี้กำลังทำการก่อสร้างกัน
ใครเยลลี่อ่ะ เยลลี่
ก็ขยายไปทางนู้น
เยลลี่
ครับ ห้องตอนนี้เต็มไปด้วย นักเรียนอาจารย์รู้สึกไงบ้างครับวันนี้ห้องเต็มไปด้วยนักเรียนเลย
อ๋อ รู้สึกดีใจค่ะ
<laughs> อยากอาจารย์ประกวดนางงาม
ครูงง รู้สึกว่าอบอุ่นค่ะ คนครับคับคั่ง
เอาละครับตอนนี้นะครับ
ข้าวหรือยังทานข้าวหรือยัง
ตอนนี้นะครับ
ได้อะไรนะลูก
พี่มินกับอาจารย์พรรณธิภาเรากำลังกำลังให้สินบนใต้โต๊ะกันอยู่นะครับ
กินกิน
อาจารย์ครับ
บนใต้โต๊ะเนี่ยมันน้อยไปไม่ต้องเป็นทอง
พี่
ทอง
โอ้มาตามคำบอกเลย
เออ
แคบหมูกับน้ำพริกหนุ่ม
น้อยไป
น่ารัก
แล้วรู้แล้วแล้วแล้วเราดีใจไหมเนี่ยนักเรียนเอาให้
ดีใจไหมถ้าได้ทองจะดีใจยิ่งกว่านี้
เอามิน มินจัดอาจารย์บอกอยากได้ทอง
เชื่อเลย
ตอนนี้แม่เล่นแม่เล่นทอง
เอาครับทองชุบก่อนแล้วครับ
ไม่เห็นเอามาให้ดูนะอะไร
อะไรครับ
ก็ไม่เห็นเอามาให้ดูเลยวันก่อน
ผมถ่ายไปเล่นเล่นครับอาจารย์ยังไม่ได้ลงคอมเลย อ๋อได้ครับ เดี๋ยวมาให้ครับ อ่า เรามาดูกันต่อ ให้ครับ